Spinning round and round and round and round like that.
กุ๊กกูแจก True Money ยี่สิบ รางวัลนะรู้ยัง เล่นกิจกรรมง่ายๆ แค่ add LINE at ของ Kukku Channel พิมพ์ แอท กุ๊กกูแล้วลงทะเบียนรับคูปองสะสม point จากนั้นตามหา คิว อาร์ Code ในคลิปวิดีโอในช่องของ Kukku Channel สแกนปั๊บรับ point ได้เลย สะสมให้ครบ สิบ point ก็ลุ้นรับ True Money ห้าสิบ บาท แจกเดือนละ สิบ รางวัลเลยนะ กุ๊กกูอยากแจกมาสะสม point กันเยอะๆนะคะ สวัสดีค่ะอยู่กับกุ๊กกูนะคะ และเกม Line Rangers ซีซั่นที่ สี่ กับการตะลุยด่านของแก๊งโคนี่โคนี่ทั้ง สิบ ตัวนะคะ วันนี้มาแนะนำแก๊งโคนี่โคนี่กันหน่อยนะคะ ตัวนี้เป็น Lovely Kobe ซึ่งจริงๆมันไม่ใช่โคนี่ แต่ว่ามันเป็นโคบี้ มันเป็นดาวที่อาจจะเป็นโคนี่ <laughs> น้องบอกพี่พูดอะไรวะสับสน เอาเป็นว่ามันคือดูดูแบบนี้ปิดปิดหน้าไป มันก็เป็นโคนี่นึกออกปะเออ แถไปงั้นแหละ แล้วก็มี Pink Connie นะคะ ที่มี skill ทำให้ความทำให้ monster เนี่ยเคลื่อนไหวช้าลงนะ แล้วก็มี Indian Connie นะคะ Indian Connie มี skill ที่เป็นพิษนะคะ ก็คือเอ่อเหมือนใส่ skill พิษไปทำให้ค่า เอ ที เค เนี่ยเพิ่มขึ้นนะคะ แล้วก็เป็น area ด้วยนะ ส่วนตัวต่อไปค่ะเป็น Cupid Connie นะคะ ก็เป็นโคนี่ตัวแบเบาะเป็นตัวใหม่นี่ตามซีรีส์นี้นะคะ เป็นโคนี่ที่ถือปุยฝ้ายน่ารักน่ารักมาแบบสวยๆ ไม่ได้เน้นความสามารถอะไร <laughs> เออแล้วก็มี Black Witch Connie นะคะ Black Witch Connie มี skill โจมตีเป็น Magic Bomb เลยนะคะ ก็คือจะโจมตีเนี่ยค่า เอ ที เค บวก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ Area Damage เลยนะคะ สิบหก second ด้วยนะคะ แล้วก็ตัวต่อไปเป็น Star Goddess Connie นะคะ มี skill Star Fall นะคะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์บวกพลังโจมตี เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียวนะคะ แล้วก็โจมตีแบบเป็นหมู่นั่นเองนะ มาถึง Flower Goddess Connie นะคะ ตัวนี้มี skill เจ๋งมากเลย เป็น skill เอ ที เค บวกเอ่อ สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ยยัง stun ได้ สองจุดห้า วินาทีด้วยนะคะ ก็ตัวนี้เป็นตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่ง ที่มี skill stun เลย ซึ่งดีมากนะ แล้วก็ตัวนี้ค่ะ Venus Connie นะคะ ก็เป็นหนึ่งใน เอ่อ หนึ่งในตัว ตัวพวกนี้เห็นไหมเป็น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 แบบซีรีส์เป็นซีรีส์โคนี่แต่ว่าดูดีขึ้นมานิดนึงมีมีทรงมีสร้อยอะไรแบบ ดูดูหรูหราไฮโซขึ้นมานิดนึงนะแล้วก็มี Heather Connie นะคะก็เป็นโคนี่ที่แบบดูโรมันโรมันนิดนึง โดยที่ตัว Heather Connie นะคะจะมี skill ที่บวก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็น Area Damage นะคะก็คือโดนเป็น splash นั่นเองแล้วก็ยัง stun ด้วยการแช่ด้วยนะคะ Area โดนหลายๆตัวนั่นเองแช่น้ำแข็งใส่ศัตรูนะคะ ก็ไม่เข้าใจว่าทำไมโรมันถึงแช่น้ำแข็งทั้งๆที่โรมันมันก็ค่อนข้างจะร้อน หรือเปล่าวะ ช่างมันเถอะ <laughs> ตัวสุดท้ายนะคะเป็นทิรามิสุโคบี้นะคะก็ ทิรามิสุก็เป็นขนม ชนิดหนึ่งในประเทศญี่ปุ่นนะคะที่มีหน้าตาแบบนี้แหละดูน่ากินแบบนี้นะคะแล้วก็มันเป็นโคบี้นั่นเองมันเป็นบราวน์ที่จะเป็นโคนี่ก็เลยเรียกว่าโคบี้ <laughs> ตอนนี้ยังไม่ได้อัปเกรดให้มี skill นะคะตอนนี้ก็เลยยังไม่มี skill แต่ว่าถ้ามี skill แล้วเนี่ยก็จะเป็น stun แบบ splash ด้วยนะไฮโซมากแล้วก็บวก เอ ที เค หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็น area ด้วยเท่มากเลยอะ ดูสิเนี่ยเนี่ยอยากจะได้ตัวนี้นะคะก็จะพยายามอัพอยู่ตอนนี้บวกสามแล้วไข่ตัวเดียวเองนะ รอเก็บกบดาวเจ็ดตัวเจ็ดดาวกบดาวกบแดงกบดาวเจ็ดแดง <laughs> กบแดงเจ็ดดาว เริ่มดึกแล้วยิ่งเพี้ยน โอเค พัมเพอมาด่าละไปดูดีกว่า วันนี้เราจะมาเล่นด่านที่สองร้อยหกสิบเก้านะคะ ไม่เอาเพื่อนไปเหมือนเดิมแล้วก็หนนี้เราจะพยายามไม่ใช้ของนั่นเอง ทำได้เปล่าไม่รู้อะ เอาตัวโจมตีใกล้ไปก่อน เนี่ยไม่ใช้ของแล้วเนี่ยจะตายไหมเนี่ย ลองดูนะคะ เฮ้ยได้บราวน์มาช่วยไง หุยล่อเลยอ่ะพระเอกเลยอ่ะบอกเลยดูดิ บราวน์แบบพระเอกอ่ะพระเอกมาก ดูพระเอกเลยอ่ะดูดีทีเดียวบราวน์เธอเป็นผู้ชายหนึ่งเดียวในนี้เพราะว่าโคนี่เป็นตัวเมีย อืม นายดูหล่อขึ้นมาทันทีเลยบราวน์ สุดยอดเลย เหมือนบราวน์แบบอยู่ในแก๊งฮาเลมอ่ะมีแต่โคนี่สวยๆล้อมรอบแบบ อ้าวตายไปแล้วหรือเปล่าวะ หายไปไหนแล้วอะ ตายไปแล้วไง ไม่ใช่อะไรคือตัวเองก็อยู่ข้างหน้าเลยนะ แล้วก็แบบหลังจาก show off ไปเยอะแล้ว แล้วก็แบบตายในหน้าที่อะไรอย่างงี้ เอาเป็นว่าตอนนี้นะคะ เราค่อนข้างที่จะสู้ได้อยู่ เนอะว่าไหมแล้วก็ไม่ได้ใช้ของเลยนะบอกเลย บอกเลย น่าจะชนะได้ด้วยนะคะ โอ้พอดีได้หลายตัวด้วยนะ ได้มูนตัวนี้มาช่วยด้วย ชนะเลยอ่ะ อัพกันไป ฮึบ โอเคค่ะ ผ่านไปสำหรับด่านที่ สองร้อยหกสิบเก้า นะคะ กับการตะลุยด่านของแก๊งโคนี่โคนี่วันนี้ก็ผ่านไปได้ด้วยดีอีกแล้ว แบบไม่ใช้ของเลยเก่งมากเลยนะคะสำหรับแก๊งโคนี่โคนี่ทั้งสิบตัวนะคะ ก็สำหรับใครที่อยากจะให้เล่นตัวอื่นๆ แนะนำกันมาได้นะคะ ก็เดี๋ยวพี่กุจะพยายามเก็บสะสมตัวละครก่อนนะ <laughs> ช่วงนี้เอาตัวละครไปย่อยหมดเลยนะ ก็เลยไม่ค่อยมีตัวละครเหลือเท่าไหร่แล้วนะคะ <laughs> อยากจะให้เล่นตัวไหนรีบบอกก่อนนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเอาไปย่อยซะหมดนะ <laughs> อ่าวันนี้ขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดแชร์ด้วยนะจ๊ะ อย่าลืมแชร์ไปหน้า Facebook ให้เพื่อนๆดูกันด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับเกม Line Rangers Season ที่สี่ บ๊ายบาย
Here we go.